สวัสดีครับ วันนี้ HcBoy นะครับจะมาสอนการแปลงอักษรใน PDF ไม่ให้เพี้ยน โดยวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะทำให้อักษรจาก PDF นั้นเนี่ยไม่เพี้ยน โดยขั้นตอนแรกนะครับ เรามาที่แท็บค้นหานะครับ ข้างล่างซ้ายมือ ให้พิมพ์คำว่า snipping tool ครับ S N I P P I N G ครับ จะเป็นเเครื่องหมายกรรไกรนะครับ ตัดกระดาษตรงนี้ ให้คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ จากนั้นครับให้เรากดสร้างนะครับ เพื่อทำการ capture หน้าจอ ผมจะขอบเนื้อหานะครับ ตามที่เราต้องการ อ่าหนึ่งย่อหน้าแบบนี้ จากนั้นนะครับให้กดมาที่แฟ้มครับ บันทึกเป็น เลือกตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ตั้งชื่อแฟ้ม จากนั้นนะครับกดบันทึก อันนี้จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็จะเหมาะสมกับเนื้อหาที่ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ต้องการแค่ย่อหน้าที่สำคัญเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็จะทำให้ทั้งเอกสาร PDF ของเรานั้นเนี่ยเป็นไฟล์รูปภาพ ทำยังไงนะครับ เรามาที่ Google ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์ในช่องค้นหาคำว่า PDF to พี เอ็น จี จากนั้นค้นหาครับ ให้เราเลือกเว็บไซต์อันแรกนะครับ อันแรกเลย พอเข้ามานะครับ เรามาที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยลากไฟล์เอกสารของเรานะครับ มาที่ตรงแท็บกลางๆตรงนี้นะครับ สีเทาๆตรงนี้ลากเข้ามาครับ แล้วก็ปล่อย จากนั้นนะครับเขาก็จะอัปโหลดไฟล์ PDF ของเรานะครับ แล้วก็แปลงเป็นนามสกุล พี เอ็น จี ให้ เมื่อแปลงเสร็จแล้วนะครับ ให้กดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นครับให้คลิกขวาเลือก Extract Here ครับ เอกสารของเราทั้งหมดนะครับ ที่เป็นไฟล์ PDF เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเนื้อหาทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการที่จะเอาเอาเนื้อหาทั้งหมดในเอกสาร PDF เนี่ย เราก็แค่ใช้เครื่องมือ Snipping Tool ก็น่าจะเพียงพอนะครับ เพราะว่าเราก็คงไม่ต้องการก๊อปเนื้อหาของเขาทั้งหมดหรอกเนาะ เมื่อเราได้เนื้อหาตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการแปลงอักษรที่ไม่เพี้ยนแล้วนะครับ โดยเรามาที่ Google ครับ จากนั้นนะครับให้มองดูทางด้านขวามือข้างบนนะครับ ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ ที่ชื่อคำว่าแอป Google จากนั้นครับให้คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกหัวข้อคำว่า Drive ครับ เมื่อเข้ามาใน Google Drive แล้วนะครับ ให้เราลากไฟล์รูปภาพนะครับที่เราได้ capture หน้าจอเมื่อสักครู่นี้ หรือทำการแปลงเป็น พี เอ็น จี เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาใส่ใน Google Drive ผมจะยกตัวอย่างเป็นที่แคปหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลากมาใส่เลยครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ตัวนี้ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พี เอ็น จี ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับมาที่หัวข้อเปิดด้วย เลือกหัวข้อ Google เอกสารครับ Google เอกสารตัวนี้นะครับ ก็จะสแกนรูปภาพนะครับว่าในรูปภาพตัวนี้มีอักษรอะไรบ้างนะครับ เมื่อมันสแกนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะก๊อปนะครับ คัดลอกตัวอักษรที่ไม่เพี้ยนตัวนี้นะครับ ไปใช้งานได้ต่อไปอ่านี้นะครับ ข้างบนนะครับก็คือไฟล์รูปภาพ ข้างล่างนะครับก็คือไฟล์เอกสารที่ Google เอกสารนั้นเนี่ยได้สแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ก๊อปตรงนี้นะครับไปใช้งานต่อไปได้โดยที่อักษรของ PDF นั้นเนี่ยไม่ได้เพี้ยนอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ